ไอ้ที่ที่พี่ใส่สวนส้มเอ้ยไม่ใช่สวนส้มเขาเรียกอะไรนะอ้อยเหรอมันเป็นยังไง
โอ้ผิดกับแปลงอื่นเลย มันไปดูตรงข้ามมันเขียวกับเขาผิดผิดเลยล่ะผิดกันเลย
ใช้มากี่ครั้งแล้วอะที่สวนอ้อยอะลองครั้งนึง
อ้อยพึ่งครั้งนี้เอาไปลองพื้นนะครับครั้งครั้งนี้
อ่าลองพื้นอย่างเดียวก่อนใช่ไหม
ใช่
พี่จะเอาลำใหญ่ลำโตไหม ลำใหญ่
มันก็ต้องใหญ่ยาวนะครับ
อ่าถ้าจะเอาลำใหญ่ลำแข็งนะสิบสองซีซี อ่า
ไปที
อัดอีกทีหนึ่งใส่ได้เลยแล้วคราวนี้พอมันเริ่มเริ่มขึ้นเป็นลำขึ้นสูงแล้วใช่ไหมพี่จะเอาน้ำเยอะคราวเนี้ย เจ็ดสามสิบ เหมือนเหมือนต้องการให้มันสะสมอาหารสะสมแป้ง
อัดไปในดินเลยใช่ไหม
ใส่เลยพี่ใส่เลยเต็มที่ไม่ต้องกลัวอย่างนี้ก็เหมือนกันพี่เพราะเราไม่ได้ต้องการเอาต้นมันใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่
สิบห้าห้า ใส่ตอมน้ำต่อตามได้เลยพี่เร่งเอาโต
ยังโต
ให้มันโตให้มันยาวปุ๊บพอคราวนี้พี่อยากได้ลูกมันดกๆหน่อยตองเก้า
อืมตองเก้า
ตองเก้าเปิดตาดอก
เอาสิบห้าใส่ก่อน
ใช่ครับไล่ตามได้เลย แล้วก็มาเจ็ดสามสิบตามนะแต่มันมีคนเคยถามว่า ใช้รวมกันได้ไหมไม่มีปัญหา
อ๋อ
แต่ผมเน้นเน้นให้เอาปรับปรุงดินเป็นหลักพี่คิดอะไรไม่ออกเอาปรับปรุงดินไว้ก่อนถ้าพี่ดินดีอะไรดีนะลูกเดี๋ยวมันจะออกตามมาเองแต่คราวนี้เราจะเอาเร่งผลผลิตใช่ไหมตาม ตามนั้นเลย
อ๋อ
ถ้าพี่
เอาใช้ใช้ครั้งแรกมันเห็นผลไงเอาไปลองพื้นมันเป็นแตงแตงน้ำ
อ่า ครับ
มันไม่ได้เป็นแตงพยางครับมันเป็นแตงน้ำเอาไปลองพื้นปุ๊บมัน
อืม
มันผิดกับเขาอ่ะมันต้นมันเขียว
ใช่มันจะแข็งแรง
แต่ อ่ามันต้นมันจะใบเนี่ยมันจะผิดกับเขาเลยมันจะเขียวเลยล่ะ
ของผมไปเป็นอินทรีย์อินทรีย์เคมีเนาะอ่าเคมีจะมีดับรองเพราะว่า ปกติมันมีเคมีอยู่แล้วเคมีเข้าเคมีปุ๊บมันก็เข้าตัวกันดีๆคราวนี้มันจะเป็นอินทรีย์ตามท้ายถ้ามันจะเขียวถ้าทำนาเขียวก็ยาวกว่าคนอื่นอ่าแล้วต้นมันก็สูงใหญ่กว่าคนอื่นพี่สังเกตได้ใช้กับไม่ใช้ผิดกันเลย
เนี่ย ตอนหลังก็เลยเอามาลองพื้นตลอดเลยครับ
อ่าอย่าให้ขาด
ใครมาใช้มาใช้มาลองพื้นตลอดตอนแรกเอามาลองสั่งมาลองแค่สิบห้าลูกเอง
อ่า อือฮึ
ดีเลยเหรอ
มันมันผิดเขาก็เลยสั่งมาตลอดมันพอดีมีคนขายอยู่ที่ของต่างด้วยก็เลย
อืม อ่า
ซื้อที่นี่เอาเลยไม่เลยไม่ได้สั่ง
อือฮึ
ปกติสั่งเขาก็มาส่งบ้าน
อ่าใช่ใช่ครับก็ต่อไปเดี๋ยวผมให้โบชัวร์เนาะ
มันจะมีที่
คุยกันปรึกษากันหรือให้ผมมาส่งก็ได้หรือไม่ต้องไปเอาตรงนี้ก็ได้เพราะผมดูแลทั้งร้านค้าเขาอยู่แล้วพี่เอาร้านเอาร้านอะไร
ตรงของต่างอ่ะ
ชื่อร้าน
ร้านไอหรืออะไรใช่ไหม
อ๋อร้านไอซ์อ่าใช่ร้านไอซ์เป็นอันนี้กันอยู่แต่ถ้าจะเอาให้ผมมาส่งเองก็ได้
อืม
อ่าเพราะว่าผมมีส่วนลด
ซื้อสิบ
ร้านไอซ์ขายขายยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมคุยเรื่องส่วนลดส่วนอะไรผลผลิตผลให้เนาะ
สิบแถมหนึ่ง คล้ายๆยี่สิบลูกลดให้ด้วยหรือไงไม่
อืม
ใช่ท่านแค่นั้น
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นครับ